ครับมาเบิ่งครับผู้เฒ่าหน้าหนาวนอนจั่งใด ไปแล้ว อบอุ่นครับ สบาย มีแต่อยู่เครื่องหนึ่งนอน โอ้ย บรรยากาศในห้องอบอุ่นครับบ่มีหนาว ยายดมนอน
<laughs>
อืม
อยากอยู่ประทายโอ้ย
<laughs> เจ้าฟังหยังนี่
อืม
ฮะ
รถแห่งกรรม
กฎแห่งกรรม เออ ฟังเข้าไป อืม อุ่นอยู่บ่ อืม ยายดมนอนครับ หนาวหลายมื้อนี้ก็ตุ้มผ้าห่มมีหมอนใบหนึ่งครับ นอนสบายครับผู้เฒ่า หน้าหนาวก็จั่งซี้ล่ะครับผม
มันจะไปหาไปหาลงไปเช็คไปไอ้บ่เก็บ
บ่มีดอก มีแต่ลมลูกหลานตาโทให้เบิ่งลุ
เออไปลงเฮ็ดหยังล่ะ
เอ้า มีแต่บักเจมบักเบิ่งเดะ บักเจมบักจ๊ะ
จักหรือพักเขา
ฮ้วย นอนสำบายก็ดีตั่ว เออ อั่น ผู้ใดอยากบริจาคผ้าห่มก็บริจาคเด้อครับเด้อช่วงนี้ หนาวแรงหลาย <laughs> ฟังเอาเลขเดะนี่ เออ สบาย